อันอันนั้นเดอัน ประมาณวันที่เท่าไหร่27บ่
จักคือกันยี่สิบเจ็ดเข้ายามื้อสุดท้ายก็สิยี่สิบแปดพู้นล่ะคือ
ทักทายแฟนคลับในลุยชาแนล
สวัสดีค่ะ
เอาคือสิตั้งใส่เกิบคักแท้เบิ่งมาพี่
เอาก็จะเป็นหยังเกือบก็เกือบเถอะ
เห็นเกิบมันบ่สวย อัน พอดีล่ะวันที่เท่าไหร่วะเธอก็สิไปหาเธอพอดีวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกเออยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบหกเว้ยบ่แม่น
คันสิมายี่สิบหกบ่ต้องมาดอกนาง
บ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวไลฟ์สดวันที่มื้อนี้ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่มื้ออื่นนั่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลือดเราสิมาอัดหมอลำหมู่
โอ้
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
บ่มาก็ได้ดอกมันยากฉันสิได้เมื่อแล้ว
เอากูอยากไปเนาะอีนี่
ไปหาบิมมาไปหาบิมมาด้วยล่าสุด เพื่อนเธอนั่นนี่ลุย
อ้าวบิมบอก
อีอีโจอีโจก็ไปปึมปึมเหมือนเขาอีโจนั่น
เออ อีโจเรียนน้ำลงรถน้ำกูกูว่ามันสิมาหยังเอาโจก็สิมาฉีดบ่บ่ผมลงมาเบิ่งซื่อๆนั่นว่า บาดที่นี่พอแต่อันนี้เป็นนอนถ่ายอยู่เทิงเตียงพุ่นมันแห่งเก่ง
ว่าสีว่าสีผิวอะดิตำห้อนนาตัว
ฉีด ฉีดผิวว่าซั่นเอ้าเอาผมสิฉีดผิวอยู่ดอกว่าซั่นมาหานี่ฉีดผิวแล้วตำฮอดหน้าโบท็อกซ์
นางโจโลอยู่ต้องมีมาสิฟัง
ยามึงมื้อนั้นกูเห็นมึงกินลาบปลากูละอยากยายต้อมแล้วฝากมาบ้านพอดี
เออ
กูก็กินคือกัน
อืม
ตัวคอย
เห็นมึงกินลาบปลาอยากครับ
กูกินไปแต่แซ่บติล่ะ
ผักกะเดาแซ่บบ่
แซ่บพอดีแซ่บแม่นบ่บ่แบบบ่ขมแหมขอทิชชู่หน่อย
ต้นหน้าบ้านเนี่ยน่ะต้นน้อยๆนะต้นเพียงทางเขา
อืม
อืม ต้นอยู่หน้าบ้านมึงอะ
เออต้นอยู่หน้าทางเข้าบ้านสวนนะอันต้นเพียงเอิก
มันพอดีกินแหมมันบ่มันบ่ขมแบบเป็นตาซังแหม มันขมอำลำแบบพอดี พอดีกินโลดเลิศอยู่
เป็นดอกบักหลายยายตอนมาเป็นดอกจนหอดเงาซั่น
เออแม่ยายต้องก็มานอนเบิ่งหมอลำอยู่นี่ตอนมื้อคืนนี่ปูสาดนอนเบิ่งอีกี้ก็หลับค่ะ
เที่ยงคืนยังกูหนี
เที่ยงคืนพุ่นแล้วจังมื้อ
เว้าแล้วฟังอยู่ว่านางเอกหนีจากพระเอกไปเบิ่งบ่ล่ะเอ้ยสิได้คักสิได้แนวซั่นมาว่า
อืม
เอาเธอได้เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งมันไปเบิ่งย้อนหลัง
ฉันมาเบิ่งย้อนหลัง
โอ้
ที่แรกแพรวพราวให้ก็บ่ทันได้ให้เดะมาให้ตอนเธอแล่นหาเมียแล้วก็ร้องเพลงอันนั้นนะตะลิโตนซาดครับ
อะ
สมจริงเด้ต้องสมจริงกับทีมงานแบบเวิร์กเด้
ให้อีหลีเด้อนั่นน่ะเพื่อนเพื่อนให้อีหลีเด้อเมื่อคืนนี่
เออตื่นขึ้นบ่เห็นเมียแล่นโผไปไปเห็นจดหมายวัน เธอก็อ่านจดหมายคือคือ
โอ้คือว่าดังแต่ว่า
อ้ายกอดแน่อ้ายหนาวติแต่สิตนสาดเนาะในความเป็นจริงอะนะ
เออ
ทราบสิเมียบ่เห็นเมียสินะ
ตื่นมาบ่เห็นเมียแล่นโผไปอยู่ไปเห็นจดหมายวันตอนเธออ่านจดหมายน้ำตาไหลตอนนั้นเนาะ
อืม
ก็ไปนั่งร้องเพลงอันนั้นว่า แม่ก็ตะลิโตน
เออเอเอก็ว่าขึ้นฮอดมึงมื้อคืนนี่เอโนชา
เออ
ว่าว่ามันอยู่ไม่ยังไงไม่ต้องอย่าอย่าลืมเรื่องไม่ต้อง
โอ้ยขึ้นฮอดยายอยู่ได้บัดนี้ว่าซั่นแล้วว่า
ยายตอมว่าอยู่อันเอียงซาถามหาน้ำตาไหลว่าซั่น
อ๋อพริกผงพริกเผา
อืมเขาเช้าเขาเที่ยง
แต่นะเขาบ่สุก
สิได้คักสิได้แน่เบิ่งบ่จบว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อันเพิ่นเห็นแต่เพิ่นอุ้มหลานไปอุ้มหลานเมื่อคุรูคุรูไป
หลานมันนอนหลับมันดึกเพิ่นก็เลยเอาหลานเมือ
อืม
เพิ่นกลับพร้อมน้องสาวเพิ่นตัว
น้องคือเอื้อย
เอื้อยเพิ่นนั่นล่ะ
เอื้อยตัวเนาะ
เออ
แยกเดียกับมานั่งเบิ่ง
ตอนเช้าขายของตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งหมอลำนำหมู่
อยู่นี่ล่ะ
ไปที่นี่อันไม่ต่อยเนาะ กูบอกว่า อันฉากอัน อัน แม่บ้านหน้านี่บ่สบาย ไอก็ก็แค่ๆกันนะอีห่ามึง แล้วออกมาเราก็ไอรวดแล้วก็เฮ็ดคือคือ ก็กินฮอดน้องมึงอันนั้นล่ะอีชายนั่นน่ะนะ คุณเทวาก็กำลังเป็นงานเด้คุณเทวาเดี๋ยวนี้
เออ มันแสดงมันเว้าคือกว่าตะกี้อยู่
อืม เริ่มเป็นแล้ว
บางว่าคนมันคือกว่าตอนใหม่ๆอยู่
อืม เริ่มเก่งไปหนาเพราะว่า มันได้เว้าหลายขึ้นไงตะกี้ตัวเห็นบ่ค่อยได้เว้าไง มันออกมา มันร้องเพลงมันก็บ่ค่อยได้เว้านะ
ที่น่าสิบ่ได้รับงานลำเรื่องบ่
คุยกับพ่อใหญ่ตอดอยู่พ่อหน้าว่าซั่นอัน ผมว่านี่คนสิมักหลายเด้อหั่นงามเรื่องนี่หั่นน้ำตาท่วมจอนี่มันคือมีแต่ผู้ให้นำตื่นซะแหม่สักดามานอนคักนอนแหน่แต่ว่าซั่นเขาว่า
เออ การห้อง
ตื่นแหม่ตื่นแหม่ว่าซั่น
เป็นหนิงแบบตื่นมาโทรศัพท์ไม่ได้ความสมดาเต็มเลย เป็นร้อยเป็นเศร้า
ด่าแม่นิงบ่ เขามาส่งกันมาด่าภูมิกับบ่
อืม
มื้อแลงสักดาสิมาหาดวงนี้บ่
นำหาตัว
สิไปเพราะว่าเขาแต่งงานกันมือแรกสิไปแอบเบิ่งเขาแต่งงานกัน
เขาสิแต่งงานเด้อมื้อแลงนี่
มือแรกเขาจะเขาจะร่ำมือแรกเขาจะร่ำโศก
มึงถ้าเบิ่งโลดมื้อแลงนี่
เอา
ยิ่งกว่า
ผ่อนผ่อนอันผ่อนลงผ่อนให้มันนุ่มจักหน่อยเสียงมัน
ก็สิมีฉากไล่พระเอกหนีเด้เนาะพระเอกเด้เนาะ
ผ่อนเลย
อย่าเว้า
บ่บอก บ่บอก
รอซื้อไผ่รอซื้อไผ่นี่ลุยกับหามลูนี่ลุยรู้นี่ลุยสิบ่ซื้อไผ่
ฉันคิดว่า เธอก็สิไปนำเอาเมียจั่งซี้นะ
โอ้เดากันมาเนี่ย
ดาวอันนี้ดาว
ต้องรอรุ่นเด้
ดาวเมียก็สิคืนแม่บ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นใช้หนี้ให้แม่เนาะ
แฟนคลับฟังก็จะรุ่นทั้งนั้น
อืม
เมียก็สิไล่ผัวหนีแล้วบัดซุมแม่ซุมหยังสิไล่ผัวหนี
อืม อืม
แม่สิไปได้ตวนซักดาได้บัด
โอ้ยคันเว้าปานนี้มาใช่อยู่เอ้ย
คันบอกปานนี้มาจะอยู่ว่าซั่น
มันดีคักแล้วเด้น่ะ
มันดีคักอะเด้นั่นว่าซั่นก็ให้ยาบ่ทันครบยาย
รอเขายาครบก่อน
บ่ บ่เอาสัตว์ตีนปานนี้บรรยายได้หรือปานนี้เว้ยอื้ออื้อสิบ่เก็บแอวคือยาย
เอา มื้อนั้นเทิงหลานเทิงอันยายตดทางกูนาริตาก็ตดเหม็นเหม็น
ล้างมือกับนอนเปิดด่างไม่ได้กันเลย
ข้าวหนึ่งปูดโลดกูนึกว่าอันนาริตาตดเหม็นกลุ่มทีมอยู่ยายมาละหัวขึ้นโอ๊ยกูตดว่าซั่น
มัน
อีห่ามึงกูจะแล่นหนีเหม็นไปนี่ตดเด็กหน่อยมันก็เป็นตาดมอยู่ได้อยายตดผู้เฒ่านั่นติโอ๊ย
บอกมันถอดน้ำมันหาเด้เท่าเราเด้
ยุยยุยยุยมื้อนี้แม่ใหญ่ให้เด้มื้อนี้
ให้ให้ยัง
เอาละว่าเงินเงินผู้ใดบาน
อืมให้อีกแล้วให้อีกแล้วล่าสุด
เออเงินลูกกูสมบานนี่อัน
อืม
กูสิหยังกูสิไปรับเงินลูกสมมุติว่าลูกสิรับเงินแม่
มันเอียง
กูคือเป็นจั่งซั้น
อืม
อืม
ให้อีกแล้วยุ้ยให้อีกแล้วบอกให้อีกแล้ว
เป็นหยังก็
เงินประกันมันมีอีกอันบริษัทหนึ่งเขาส่งมาว่าอันนางวิสัยทนรักษา
อืมนางน้อยอ้วนเต็มไปรับ
บาดนี้ คือคือบริษัทนี้คือบริอันกำหนดว่าอั่นให้ไผแต่ว่าก็คือทายาทโดยธรรมนั่นก็คือว่าพ่อแม่พี่น้อง มีไผแหน่ผัวลูกแม่พ่อจั่งซี้นะ มันเป็นวงบ่รู้จักว่าเลาเฮ็ดอิหยังอั่นของของอิหยังก็บ่รู้
จักล้าน
แสนเดียว แสนหนึ่งบาดทีนี้เพิ่นให้มันเหลือสี่คน อั่นทายาทโดยธรรมนี่เหลือสี่คนเพิ่นก็เลยแบ่งให้คนละสองหมื่นห้าบาดจดหมายมันมาจดหมายมันแจ้งมาว่าอั่นอั่นเดี๋ยวมันผ่านแล้วเอกสารทุกอย่างผ่านแล้วมันสิ
โอ้ย
ไปเอา
ได้เงิน ให้ว่าแทนที่ลูกนั่นสิได้เงินแม่ว่าซั้นเป็นหยังกูคือสิได้เงินจั่งซี้ว่าซั้นกูคือสิบ่ได้เงินลูกจั่งซี้ว่าซั้นเลาว่า
อืมใช่ว่าแม่ตาย ลูกก็ไปรับเงินแม่หั้นตั่วนี่แม่ไปรับเงินลูกมันละเป็นตาให้ตั่วเนาะ
เอาเจ้าบ่ตายนั่นเด้ยาย <laughs> เอาจั่งไห้จั่งหัวสาวพันปีเด้อนั่นพี่น้อง
กูก็บอกอยู่กูว่า
พระพันปีหลวงบ่เป็นหยังไงเด้อเลี้ยงหลานให้ใหญ่ก่อนหลาน
อย่าสิตาย ให้กูตายอย่าสิตายเด้อว่าซั้นให้อดเอาอย่าตายให้แม่ตายซะก่อนจั่งตาย
ยุ้ยว่าจะฟ้าวตายเด้อยายให้หลานใหญ่ก่อนนะหั่น
มันก็บ่ฟัง
สิมาตายอหยังเขาสิเอานอนตัวเกี่ยวอยู่นี่จะน้อยนี่
อืออย่าเว้าเว้าให้มันอันก่อน
ให้นาริตาเข้าโรงเรียนให้นาริตาแต่งงานซะก่อน
อื ม
ผิวเป็นแผลอีกแล้วบอส
มากันบ่
แม่น เป็นรูอีกแล้ว
หมาผู้ใด
กูบอกแล้วตัว
หมาไผกัดนี่
มีตัวเดียว มีจุ่มเดียวอะล่ะ
ไปเอาอัน
สิได้เฮ็ดคอยมันจริงจังอะล่ะเดี๋ยวคอยยังไงมันเลย
นั่งห้องนั่งกรีดอยู่อะน้ำนั่งมาถึงใจ
มื้อนั้นกูตัดเล็บอีห่ามึงไปถือกนิ้วนาง อัน
ห้องเบิดแห้ง
มันเป็นนิ้วโป้น่ะนะคือว่าตัดได้เบิดแล้วยังนิ้วสุดท้ายนิ้วโป้บัดเนื้อเนื้อมันโผล่ขึ้นมาหลายหมายว่าอันเนื้อเนื้อมันเนื้อมันปวดขึ้นมามากูว่าสิหนีตะเล็บมันละมันจังได๋จะไปถืออันอันนั้นแม่ก็คือจังเบิ่งดีอยู่เด้อีหลอดห้องขึ้น กูตัดอันถืออันซีนแม่อันเลือดก็เลยแยมออกมาจักหน่อย โอ้ยแม่ขอโทษกูว่าบาดเอานมยัดปากให้มิดอิมซิมซ้ำนั่น แต่ว่าอาบน้ำบ่เคยให้จักเถื่อบ่ให้เลย แม้นอากาศสิหนาวๆนั่นช่วงมาหนาวๆนั่นหนาวๆซ้ำได้อาบน้ำให้ก็บ่เคยให้บ่เคยห้อง
หนูกี่อาบน้ำบ่ให้จักเทื่อ
อืมแบบมึนเลยเด้อแบบมึนเลยกูว่าแบบ
มามาเอามาเป็นหมู่กันแหน่มีหมู่แหน่
ออกมาแน่ว่าจันมาเป็นหมู่กันแนว
ก็สิจะไปนั่งคู่กันกับยายนะยางบ่ได้
ไปก็บ่ได้อ้อมไผดอก
ขึ้นฮอดบ้านอะไรยายเอ้ยขึ้นฮอดลูกสาวหน่อย
อืมมามา
อืม
อยากเมื่อคักล่ะ
เมื่อวานเงินเดือนอันเงินเดือนอัน YouTube ตุ้ยออก ตุ้ยเพิ่งซื้ออันอิหยังแล้วมาให้ยายอัน
บักโมกเอานี่หยังมากิน
ซื้ออัน อิหยังผู้เพิ่นมาฝากกัน
หลายแนวอยู่
คู่จิ้นเด้อน่ะคู่จิ้น
ลูกหลักเพิ่นนั่นน่ะ ลูกหลักเพิ่นนั่นน่ะ
อืม หลายนมก็แบบ
ลูกหลักเพิ่นนั่นน่ะตุยก็ต้องจูนะเอิ้นเขาเสมอ
แบบอันละโลนมแบบอันละโลละโล
ผู้อื่นกูเลยผู้อื่นเอิ้นไก่ผู้อื่นย่างไก่กูก็บ่เอิ้นกูเอิ้นสองคนนี้
เอิ้น
เพิ่นบอกอีเพิ่มที่บ้าน
บ่อันถามแล้วชีวิตเขาก็เป็นตารู้โตนพร้อมบาด
PYB Finland เด้หาสงสารบ่
โอ้ย
ยายว่าอั่นทิปสิบบาทกูเขาบ่ให้มันดอกอีเพิ่มนั่นมันแต่งตัวไปแต่ขี้เดียดปลาดากคนโตนอยู่สั่นเบิ่งอยู่ในคลิปแม่
โอ้ยอันนี้ก็
ว้ายอันอีเผิงเอาเงินตีมาให้เพิ่นตัวเมื่อนั่นหกร้อยบ่ยาย
อืม
หืม
งามงาม
เออมันเอามาให้กูว่าซั่น
เอาก็ขอขอว่า
ผู้ใดมาให้อีเพิ่มบ่
อืม
อีเพิ่งก็ให้หมอลำหนิงก็ให้
นี่หนิงก็เอามาให้ซั่น
ตุ้ยก็ให้สมัยนี้ขอทาน
ทำไมนี่ขอทานว่าซั่น
สมัยขอทานเขาให้ก็พอให้หลานไปโรงเรียนมื้อละห้าสิบบาท。